สวัสดีครับผมเจอกันในโค้งสุดท้ายนะครับฮานอยมัดรวมสามนอยนะครับเป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับงวดประจำวันที่สิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับพี่ๆเมื่อวานนี้ของเรานะครับสายวิ่งมาดีกว่าสายรูดเนาะสายรูดไม่มาเลยต้องขออภัยด้วยนะครับฮานอยพิเศษนะครับพี่ๆผลที่ออกหก สาม สี่ เจ็ด แปดนะครับรอบแรกของเราเจ็ด แปดไม่มีเนาะใครเอาแปดไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่เจ็ด แปดนะครับฮานอยปกตินะครับสอง สอง เก้ากับเจ็ด ห้านะครับพี่ๆเนาะของเราสอง สอง เก้าไม่มีนะครับพี่ๆเนาะเน้นแปด ห้า หก ห้ามาเจ็ด ห้านะครับท่านใดจับวินตารางนะครับเข้าไปที่สอง เก้านะครับผมอันนี้สายจับวินนะครับฮานอย วี ไอ พี ห้า แปด หนึ่ง สี่ แปดนะครับพี่ๆเนาะในรอบนี้ท่านใดเอาแปดไปวิ่งไปรูดนะครับเด้งบนเด้งล่างนะครับเข้าไปที่แปด หนึ่งแล้วก็สี่ แปดเนาะก็ของเรามาในตัวเจาะด้วยนะครับพี่ๆเนาะส่วนเลขตารางแตกสามตัวนะครับพี่ๆเนาะนี่เลยห้า แปด หนึ่งนะครับก็ท่านใดจับวินตารางเมื่อวานนี้ก็ได้เฮนะครับก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับส่วนแนวทางของวันที่สิบนะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับชื่นชอบในสูตรไหนแล้วค่อยตามนะครับพี่เนาะแนวทางฮานอยเนี่ยผมจะลงสองสูตรนะครับก็คือสูตรในโค้งสุดท้ายก็จะเป็นประมาณว่าชื่นชอบในการจับเลขวินตารางนะครับเนาะอาจจะไม่ชอบที่แอดจับคู่ไว้ให้เนาะก็อาจจะมองตัวเลขแล้วก็จับคู่เอานะครับพี่ๆก็มาบ่อยเหมือนกันเนาะก็เป็นความชอบของแต่ละบุคคลดีกว่านะครับพี่ๆเนาะบางท่านอาจจะชอบในตัวเจาะที่ผมเจาะให้นะครับหรือว่าบางท่านอาจจะชอบสายวิ่งลูดนะครับประมาณนี้เนาะก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านก็แล้วกันนะครับวันนี้ในโค้งสุดท้ายนะครับพี่ๆผมให้ไปที่เลขหกเลขเก้าเลขเจ็ดเลขสี่เลขสองนะครับปิดท้ายปิดท้ายด้วยนะครับเลขแปดนะครับผมสายวิ่งสายลูดนะครับวันนี้ให้วิ่งไปที่เลขเก้านะครับให้วิ่งไปที่เลขเก้านะครับลูดไปที่เลขเจ็ดนะครับเจ็ดก็ยังเด่นนะครับพี่เนาะเมื่อวานนี้เจ็ดมาสองรอบนะครับเก้า สอง เก้า สี่ เก้า หก เก้า แปด เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด แปดนะครับสามตัวนะครับผมเจ็ด เก้า สี่ เก้า เจ็ด สองนะครับ เก้า กับเลขเจ็ดนะครับพี่ๆเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับแนวทางฮานอยโค้งสุดท้ายมัดรวมสามนอยเนาะก็ขอให้พี่ๆทุกท่านนะครับโชคดีเฮงๆปังๆนะครับผมก็อย่าลืมนะครับลาวพัฒนาเนาะผมลงให้แล้วนะครับท่านใดที่ยังไม่รับชมก็ไปย้อนรับชมดูได้นะครับคลิปนี้ขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ